จากโค้ดทั้งหมดที่ยังสามารถใช้ได้ใน Dress Win Pass มาจำเดือนพฤศจิกายนฝากใชร์คลิปนี้และกดไ like, ลค์ลกดติดตามเพื่อให้ไดคลิปใหม่โดยโค้ดจะมีดังนี้ Two Years Together a l e n a Miss Pixie Evil Angel Tang e n c h a n t e e y Ella a r c o n i c Fatma Megan Play Boots Kupi is back Someone's Yeah ครีกลานาลานาโบบีลาลาสเล่ลานาทูทูไอเบลาสเล่เมเมดเทคิโอสลาบุสอิสตาสนิโคลัสเอ็กซ์ลีมันนี่ลีฮัชชีเคทิโอร์คอลมีเฮลีย์ซับเมอร์ซี และดิออสตาร์และพรทั้งหมดนี้ผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับและสุดท้ายนี้ทุกคนชอบหรือไม่คอมเมนต์มาได้ครับ